ชื่อของฉันคือนิบุทานิชินกะ อยู่ชั้นมปลายปีสองของโรงเรียนเอกชนอิโจ นิสัยค่อนข้างโก๊ะหน่อยๆแต่ก็มีความเข้มแข็งอยู่ด้วยและเป็นที่พึ่งของทุกคนอย่างดี <laughs> เอาละไปดีกว่า
อะนิบุอรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ทุกคนอรุณสวัสดิ์
เฮ้ยมีการบ้านเลขด้วยเหรอ เบกิไม่ได้ทำมาเหรออุตส่าห์จะมาลอกสักหน่อยอ่ะ
ฟุกจิเบกินี่เอาของฉันไปดูแทนดีไหม
ได้เหรอ
นี่จ้ะ ฉันยังไม่มีแฟนเหงาจัง
นี่บูขอบคุณนะนี่อย่าลอกจนเหมือนเป๊ะล่ะ
แต่ว่าที่จริงตอนนี้ฉันก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่
ได้อยู่แล้วล่ะ หรือว่าจะโดนลากไปสอบที่วิชาล่ะ
ก็เพราะว่าฉันน่ะ มีความฝันที่ยิ่งใหญ่อยู่
โทษอย่าว่ากันสิ
ใช่แล้วความฝันที่ยิ่งใหญ่ของฉันในชีวิตม.ปลายเป็นฝันที่อยากให้เป็นจริงให้ได้ นั่นก็คือ
ประธานนักเรียนนั้นเป็นงานที่ดีงามที่ต้องอุทิศช่วงชีวิตวัยรุ่นให้กับทุกคนที่โรงเรียน มีใครจะลงสมัครรับเลือกตั้งไหมจ๊ะ
พยายามเข้านะชินกะความฝันจะได้เป็นจริงแล้ว
どうか夢が続く。約束しても心がどこかで怯えてるみたい。一人じゃないって信じたいのに思い続けてるだけで幸せなんて言えないね。うつろな自信背負っていても君が笑う。そして私の勇気になる一つの言葉で君の世界を変えられたら二つの恋が進化する。本当だよ、巡らせた迷いが見つけた答えはいつでも君に導かれた。届ける覚悟が様にならなくても素直に伝えた。心あるがまま声がきらめく Freedom Boy 響き渡るよ。
ขากลับฉันว่าจะแวะร้านนั้นสักหน่อยนะ
ผู้สนับสนุนเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ช่วยเขียนชื่อลงไปในนี้ให้หน่อยได้ไหม
ถ้าแค่นั้นมันก็ได้อยู่ตอนที่สี่การเลือกตั้งประธานนักเรียนอันบริสุทธิ์
งั้นฝากด้วยนะ
อืม ยายนั่นเขียนอะไรเนี่ย
แล้วก็ช่วงที่เป็นผู้ลงสมัครอยู่ฉันคงจะไม่ได้โผล่หน้าไปไอ้กลุ่มอะไรเลยนั่นสักพักเลยอะนะ
ชื่อชมรมที่ตัวเองอยู่เนี่ยช่วยจำหน่อยได้ไหม
image ของผู้รับเลือกตั้งน่ะมันสำคัญมากนะถ้าใครรู้ว่าฉันอยู่ชมรมแบบนั้นเข้าแล้วก็ image ของฉันคงจะตกต่ำหมดแน่
อย่างนั้นก็เถอะทำไมจะต้องมาเป็นประธานนักเรียนอีกก็ตั้งใจอยู่ชมรมละครไปแล้วนี่
แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนี่กับที่นั่นน่ะ
อีกแล้วเหรอ
พูดยังไงดีล่ะเหมือนสนามแม่เหล็กมันจะมีความยาวคลื่นที่เป็นจิตวิญญาณนั่นแหละที่มันไม่เหมือนกัน วิญญาณผู้พิทักษ์อาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางก็ได้
นี่เธอแบบ
ฮะ แน่นอนว่าไม่ได้เกี่ยวกับโลกสุดติ่งอะไรนั่นหรอกนะคือแบบธรรมดาทั่วไปน่ะนี่น่ะถือเป็นเรื่องปกติเลย
เอาเถอะฉันไม่อยากจะห้ามอะไรหรอก แต่ว่าเธอเอาแต่ห่วงเรื่อง image นั่นแหละฉันยังเริ่มมีข่าวลือออกมาแล้วด้วยที่ใส่ชุดแม่มดวิ่งไล่กวดเด็กปีหนึ่ง ไม่ก็ใส่ชุดดาวอังคารอาละวาดเด็กปีหนึ่ง ไหนจะใส่ชุดแมลงโดนเด็กปีหนึ่งไล่เหยียบอีกนะว่ากันว่าคุณนิบุทานี้อาจจะเป็นพวกเพี้ยนๆหน่อยหรือเปล่านะ
และไอเด็กปีหนึ่งที่ว่ามีอยู่คนเดียวนั่นแหละนี่ก็หมายความว่าปัญหาก็คือยายนั่น
ไง
เย้ย
ผู้รับใช้เนตรทรราชเดโคมาริซานาเอะเอาล่ะวันนี้แหละจะต้องโค่นแกให้จงได้เลยค่ะ
อุ๊ยเจ็บ
เออ
อุ้ยออกมาแล้วเหรอ
กำลังคุยเรื่องความลับอะไรกันอยู่ล่ะคะนี่คงจะคิดเรื่องชั่วร้ายกันอีกแล้วใช่ไหมล่ะคะเนี่ย
แต่ใช่ได้ยังไงกันเล่า
วันนี้พลังโจมตีของเดโคโมริมากกว่าปกติสองเท่าเตรียมตัวเจ็บได้เลยค่ะจงรับไปค่ะมายอนเนียเมกาตันแฮมเมอร์
โอ้ฉันมองทะลุปลุกโป่งหมดแล้ว
อ่อนไปค่ะ
เย้
เห็นเห็นไหมล่ะคะเท่านี้เธอก็ อุ๊ย
ทำอะไรกันเนี่ย
ช่วยฉันหน่อยนะ
ฉันอีกแล้วเหรอ
หลังเลิกเรียนน่ะจะต้องแวะไปตระเวนทักทายตามห้องเด็กปีหนึ่งถ้าขืนยังนั่นอยู่ด้วยมีหวังต้องมารังควานฉันแน่
เฮ้ย
นายทำได้อยู่แล้วล่ะนะ
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
ก็ให้คุณทาคานาชิน่ะไปสั่งยายบ้านั่นให้หยุดสักทียังไงเล่าช่วยหน่อย
จะให้ฉันไปวานบริกะอีกทีนั่นเหรอ
ก็เป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอคบกันอยู่ไม่ใช่หรือไงริกะ ถ้าเธอรักฉันแล้วก็นะ คงทำได้สินะอะไรแบบนี้ช่วยพูดแบบนี้ให้หน่อยนะ
จะพูดได้ยังไงกันเล่าแล้วทำไมฉันต้องลงทุนทำขนาดนั้นด้วยล่ะ
ช่วยฉันหน่อยเถอะตอนนายบอกรักฉันยังช่วยไว้ตั้งเยอะเลยอะ
ก็ไม่มีใครขอให้ช่วยแล้วนะ
และฉันก็ยังอุตส่าห์ตามไปช่วยคุณทาคานาชิถึงบ้านเกิดนู่นเลยนะ
ก็ไม่มีใครขอให้ช่วยอีกนั่นแหละ
ขนาดเดทก่อนหน้านี้
ก็ไม่มีใครขอให้ช่วยสักหน่อย
เฮ้ย เกลโซเนียนซัส
เจ๋ย นี่เธอไปรู้มาจากไหน
ก่อนหน้านี้คุณทาคานาชิบอกว่าเจอสมุดโน้ตของโทงาชิคุงน่ะเป็นร่างสองของ Dark Flame Master ใช่ไหมล่ะเกลโซเนียน
พอได้แล้วนั่นเป็นความอับอายที่สุดในประวัติศาสตร์ความมืดเลย
อย่างนั้นเหรอ งั้นก็
เฮ้ย ทำไมฉันต้องทำแบบนี้ด้วย
โอ้ Dark Flame Master มาจุติ
ดูเหมือนว่าจากผลงานของเนธรราชนั้นจะทำให้มังกรเพลิงมืดที่สิงอยู่ในตัวของฉันมันกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งแล้ว
โอ้ ลางก่อนการเปลี่ยนไปสู่เกลโซเนียนซัสเหรอ
เออเพราะฉะนั้นเออคือเอาไว้ทีหลังก็แล้วกัน โดยเฉพาะในช่วงเย็นยามโพลเพลหัวใจของข้าจะเต้นเร็วราวกับลูกกระดิ่งทั้งร่างกายจะร้อนดังกองเพลิงร้อนแรง สงบหน่อยแขนของข้า
เข้าใจแล้วฉันจัดการให้เอง
ไม่ได้นะมันยังเร็วเกินไป
เดคโมริก็จะช่วยอีกแรงค่ะ
จงระเบิดเบี้ยว
เดี๋ยวกระจายซีนาปุสเบอร์นิสแมนดิสวอล
บันิชเมนต์
มาแล้วเหรอเนตรทรราช ขอโทษทีฉันในตอนนี้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย
มังกรเพลิงมืดกำลังพยายามจะสูบพลังของ Dark Flame Master อยู่ ถ้างั้น อาวารอนสแมชเชอร์
เดี๋ยวก่อนเด็กโคโมริล่ะ
ฮะ ฮะ อ้าวหายไปแล้วหรือว่าลงในช่องระหว่างโลกขนาน
เห็นวิ่งพรวดพลาดออกไปแล้วนะพอบอกว่าโมริสามะจังมาพูดที่ห้องนักเรียนปีหนึ่งเท่านั้นแหละ
เงยสวยละเฮ้ย
ไม่ได้
เออ
ถ้าขืนปล่อยไว้ยูตาจะถูกมังกรเพลิงครอบงำนะอาวารอนสแมชเชอร์
เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิ
ยูตาอยู่นิ่งๆสิไม่งั้นเป้าจะไม่นิ่ง
ขอตัวก่อนนะคะ ต่อไปก็ห้องยายนั่น โทงาชิคุงหวังว่าคงจะช่วยสกัดให้เรียบร้อยแล้วนะ โอเคไม่อยู่แล้ว thank you โทงาชิ
เห็นที่จริงๆเลยนะเนี่ยเนาะ
ทำกันบ้านมาหรือเปล่าตัว
สวัสดีค่ะ ฉันผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานนักเรียนสมัยนี้ชื่อนิบุทานิชินกะอยู่ปีสองค่ะวันนี้จะมาทักทายในฐานะผู้สมัครนะคะ <laughs> คิดถึงจังเลยถึงปีที่แล้วฉันเองก็อยู่ห้องนี้เหมือนกันน่ะแต่ที่จริงแล้ววันที่เริ่มเรียน ฉันดันเข้าผิดมาที่ห้องนี้นะคะ เอาละรับมุกก็โอเคแล้วที่เหลือก็แสดงความอ่อนโยนและเป็นที่พึ่งพา แล้วก็ตัวฉันถึงจะไม่ได้เก่งกาจอะไรนักหนาแต่ความรู้สึกรักโรงเรียนนั้นนะอ้า
เอาเอาเป็นอะไรอ่ะ
เอ๊ะเออเออเออเปล่าคือว่า
อยู่ดีก็ร้องขึ้นมา
ฮิฮิ
คือว่าความรู้สึกรักโรงเรียนนั้นมันมีมากกว่าคนอื่นอีก
เอาเอาอะไร
เพราะฉะนั้นขอคะแนนที่ หนึ่งคะแนนอันบริสุทธิ์ขอให้กับนิบุทานิชินกะคนนี้ฝากด้วย
อะไร
ฮะ
ฝากด้วยค่ะ โทงาชิคง
ความผิดของฉันเหรอเนี่ย
แล้วมันจะไม่ใช่ได้ยังไงกันเล่าแถมตอนที่ฉันกำลังทุกข์ทรมานนายกลับมาหวานแหววอยู่กับคุณทาคานาชิซะอย่างนั้นน่ะ
อย่ามาพูดให้ร้ายคนอื่นแบบนั้นสิ รุ่นพี่คุยมินนั่นแหละอย่าที่เอาข่าวมั่วๆไปบอกแบบนั้นสิครับ
ก็กำลังเรียกมังกรเพลิงมืดอยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อ เห็นร้องกันเสียงหลงเชียว
เลิกทำ character แบบนั้นสักทีได้ไหม
ฉันไม่ยอมให้ตัวปลอมมายึดครองโรงเรียนได้หรอกนะ
มันรบกวนลูกค้าคนอื่นเขาเห็นไหมพวกเธอน่ะริกาห้ามเด็กโคโมริที
เกือบไปแล้ว
ก็ใส่เขาอย่าใส่มาตั้งแต่แรกสิ
พูดล่ะ
หรือจ๋อเออเออจิจิมิยะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยโทษทีลืมตัวไป
ชิจิมิยะ
เนอะ
หาโซเฟีย
โมริสมะไม่เจอกันนานเลย
เอ้ย
อยู่โรงเรียนเดียวกับผู้กล้าเหรอเนี่ย อายุ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ปีแล้วสินะ
เป็นปีศาจหรือไง
พูดถึงใครกันเนี่ยฉันชื่อว่าซูซูกิแคทเธอรีนนะ
คือเป็นลูกครึ่งว่างั้นเถอะ งั้นโรงเรียนที่ชิจิมิยะย้ายไปก็คือโรงเรียนมอต้นที่มิบุทานิอยู่
อืมโมริซามะต่อสู้กับโลกทางนี้ด้วยกันกับแม่มด ในฐานะครูแม่มดที่มีชีวิตมาถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีน่ะ
วางใจเถอะนะ ถ้าทำตามคำสอนของมาบิโนเจียนแล้วก็จะสามารถช่วยทุกคนในโลกเอาไว้ได้จ้ะ
จริงเหรอ
เพราะฉะนั้นเราอธิษฐานจ้ะนี่เป็นยาเสน่ห์คริสตัลที่ฉันทำขึ้น
ว้าว ขอบคุณนะ
โซเฟียเธอจะต้องได้อยู่ใกล้ชิดกับเทวดาอย่างแน่นอนอืม ลูลาลาพอสักทีเถอะ
พอเธอนิบุทานิกำแพงมันไม่ผิดอะไรนะ
งั้นโมริสามะจังก็เป็นโมริสามะจังจริงๆด้วยนะสิ
ระวังด้วยคุมิน แม่มดน้อยจอมเวทอาจจะใช้คาถาลวงตาอยู่ก็ได้
ใช่ค่ะ ไม่มีทางที่ยายเนี่ยจะเป็นตัวจริงได้หรอกค่ะ นี่โมริสามะคือโมริสามะตัวจริงเสียงจริงเลยนะ ฉันกล้าสาบานต่อหน้าจอมมารเลย นี่ไงเหรอ
โอ้นี่มัน
อย่านะ เธอนั่นแหละอยู่ม.ปลายยังเล่นอะไรแบบนี้อีกเหรอนี่เลิกทำตัวบ้าๆแบบนั้นสักทีเถอะนะ
แม่มดน้อยจอมเวทนั้นเป็นนิรันดร์ไม่มีคำว่าเลิกราอย่างแน่นอน
ตัวจริง
ไม่หรอกแบบนี้ก็ยังเรียกว่าตัวจริงไม่ได้หรอกค่ะโมริสมะต้องสูงสักกว่านี้แล้ว เครื่องประดับที่มือนี่มันเหมือนกันเลยค่ะไม่มีทางดูผิดแน่ๆอัญมณีสีตามนี้เป๊ะเลย มะมะ หมายความว่า
ฮะ เอ๊ะ
ชื่อของเดโคโมริคือเดโคโมริซานาเอะค่ะอยู่ม.ปลายปีหนึ่งที่โรงเรียนเอกชนอิโจ ที่โลกทางนี้นั้นฉันอายุสิบห้าปีกับอีกแปดเดือนแล้วล่ะค่ะ
เด็กจังอรุณสวัสดิ์
เดโคโมรินั้นเป็นผู้รับใช้ของ master และร่วมต่อสู้อยู่ที่โลกขนาน
น่าน่า
แต่ว่าตัวเดโคโมริเองก็ได้พบกับบางคนที่มีผลกระทบอย่างมากด้วยค่ะ
ขอโทษด้วยค่ะไว้เจอกันที่ห้องนะคะ
ใช่อาจารย์ในใจของฉันเป็น master อีกคนนึงนั่นก็คือท่านโมริสมะที่มีโอกาสได้พบกันท่านโมริสมะ
เอ๊ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะ
เออเออเอออรุณสวัสดิ์
ท่านโมริสมะ สำหรับเดโคโมริท่านโมริสมะเป็นผู้ที่ฉันเคารพรักอย่างยิ่ง เรียกว่าท่านก็ถูกต้องแล้ว
ฉันบอกเดโคจังแล้วไงเพราะจะเปิดเผยตัวตนไม่ได้ ถึงได้ห้ามเรียกท่านโมริสมะน่ะ
จริงด้วยค่ะ ถ้างั้นรุ่นพี่นิบุทานิ
จ้าทำได้ดีมากเลยนะ
ถ้างั้นเดโคโมริไปเข้าเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวพอถึงช่วงพักแล้วจะไปหานะคะท่านโมริโอ้ยไม่ใช่สิรุ่นพี่นิบุทานิ
เฮ้ย
ไปได้สวยเลยนี่
ก็นะแต่ว่าเล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เล่นมาหาฉันแบบนั้นได้ตลอดทุกช่วงพักแล้วก็ทุกวันเลยล่ะ
ถ้าลองสั่งว่าไม่ต้องคอยมาหาก็น่าจะยอมฟังไม่ใช่เหรอ
ฉันก็คิดแบบนั้นเลยบอกไปแล้วแต่หลังจากนั้น
ท่านโมริสมะ
เออ เออเออ
ท่านโมริสมะ
เออเออ
เกลียดเด็กโคโมริคนนี้อย่างนั้นเหรอคะ
เออเปล่าจ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เออเฮ้ยจะร้องไห้ทำไมกันเนี่ยเด็กคนนั้นมันสุดติ่งจริงๆเลย
แสดงว่าโมริสามะจังเองก็ชอบเดโคจังเข้าแล้วล่ะ
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ
แต่ว่ามันก็ทำให้เธอได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนง่ายขึ้นไม่ใช่เหรอ
แหมมันก็จริงอะนะที่เธอก็ไม่ได้มาคอยก่อกวนอะไรฉันแล้ว
ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นแต่ถ้าไปขอความช่วยเหลือก็น่าจะยอมช่วยอะไรเธอหลายอย่าง ก็แบบ
อืม
ยายนั่นก็ฮอตในหมู่เด็กปีหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม เดโคโมริเก่งมากในฐานะผู้รับใช้ ฉันในฐานะ master อนุญาตให้ไปช่วยงานโมริสามะได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นก็จะกลายเป็นผู้รับใช้ของโมริสามะจังไปเรื่อยๆเลยนะสิ
จริงสิ ถ้าเป็นตอนนี้ฉันไปขอร้องให้ช่วยแล้วก็
แน่นอนค่ะ ให้ฉันได้มีโอกาสช่วยเธอนะคะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ เดโคโมริรู้ดีเลยล่ะค่ะ ว่าท่านโมริ เอ้ย ไม่ใช่สิ รุ่นพี่นิบูทานิน่ะ ถ้าได้เป็นประธานนักเรียน รุ่นพี่นิบูทานิคงจะนำจิตวิญญาณแห่งความรักมาสู่โรงเรียนนี้นะคะจริงๆนะเออ
เออ เออ นี่นี่นี่เรื่องนั้นเป็นความลับนะไม่งั้นทุกคนก็จะรู้ถึงตัวตนของฉันจ้ะ
อ่ะจริงด้วยค่ะ
งั้นตั้งแต่วันนี้มาช่วยงานฉันได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
เออเออ ทุกคนคะสวัสดีค่ะนิบุทานิชินกะผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานนักเรียนค่ะเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่างดีขึ้นฉันขอให้สัญญาสามข้อค่ะข้อแรกก็คือการเพิ่มงบ
ฝากเลือกด้วยนะคะ ฝากเลือกด้วยค่ะ
ผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานนักเรียนครับฝากอิชิกิเอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
ประมาณชมรมดีไหมล่ะคะทุกท่าน
เท่านี้ก็เรียบร้อย ค่ะ
ว้าววาดรูปเก่งจังเลย
โปสเตอร์ของรุ่นพี่นิบุทานิดูแล้วน่าเลื่อมใสมากเลยนะ
รู้สึกได้เลยว่าไดโคจังนับถือรุ่นพี่มากๆเลยอ่ะ
อืมรู้เลยล่ะ
<laughs>
เย้
ขอบคุณนะเพราะเด็กโคจังแท้ๆเลยไม่คิดเลยว่าเด็กปีหนึ่งจะสนับสนุนขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ มีฐานเสียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ
พวกเธอเป็นสนิทกันขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะ
แต่เปล่านี่ฉันก็แค่แบบ
พูดอะไรแบบนั้นล่ะคะ เดโคโมริกับท่านโมริสมะน่ะผูกพันกันด้วยริบบิ้นศักดิ์สิทธิ์มามากกว่า สามร้อย ปีแล้วนะคะ จริงไหมคะ ท่านโมริสมะ
เอ๊ะเออเออเออนั่นสิ
เดโคโมริ วันนี้เห็นพระจันทร์เป็นสีฟ้า เรียกสัตว์ปีศาจออกมา เราไปหาด้วยกัน
อย่างนั้นเหรอคะ เออแต่ว่า
ฮะ
ต้องขอโทษอย่างมากเลยนะคะ วันนี้เดโคโมริมีประชุมสำคัญกับท่านโมริสมะแล้วค่ะ ไว้โอกาสหน้าไปแน่นอนค่ะ
โทษทีนะงั้นเราไปกันเถอะ
ได้เลยค่ะ ขอตัวนะคะ
เออเออ
โทงาชิคุง
จะทำยังไงได้แล้ว ลิกา ช่วยไม่ได้งั้นฉันจะไปดูเป็นเพื่อนเอง
จริงเหรอ
แต่ว่าต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะ
อืม ทำไมยูตาถึงได้พูดอะไรเหมือนพริสเทสเลยล่ะหรือว่าแอบคุยกันน่ะ
เปล่าย่า
โอ้โห ที่เนี้ยห้องของท่านโมริสมะเหรอคะ เหมือนห้องคนธรรมดาเลยนะคะ ท่านโมริสมะแล้วเรื่องที่เป็นโมริสมะเนี่ยเป็นความลับกับทางครอบครัวหรือเปล่าล่ะคะ
เอออืม
คงจะต้องอดทนเพียงลำพังมาตลอดเลยสินะคะเยี่ยมไปเลยล่ะค่ะ
เออเออขอบคุณนะแล้วเออเรื่องการปราศัยสนับสนุนผู้ลงสมัครน่ะ
ค่ะนี่ก็เขียนได้ครึ่งทางแล้วค่ะ
อืม อืมก็ดีแล้วนี่นา
ขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็เออ ทำคุกกี้มาให้ด้วยนะคะ
ฮะ นี่มัน หมายถึงฉันเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เออเออเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลย
จริงเหรอคะเฮ้ย ดีใจจังเลยค่ะ
เหมือนกับที่ผ่านมามัวแต่เกลียดขี้หน้ากันเลยไม่ทันได้สังเกตว่าเด็กคนนี้ ที่จริงแล้วใสบริสุทธิ์แล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจมาก อาจจะเป็นเด็กที่อ่อนโยนคนหนึ่งเลยล่ะ นะ
เอ๋อ
อืม
อ้าว เออ อ๋อ
ชื่อของฉันคือโมริสมะ เป็นแม่มดที่มีชีวิตมาสี่ร้อยปีแล้วล่ะจ้ะ ฉันได้รับคำพูดของเธอช่วยเหลือเอาไว้ด้วยจิตวิญญาณดวงเล็กๆดวงนี้
ท่านโมริสมะ ในที่สุด ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้ว
ปัญหาของเธอคืออะไรกันจ๊ะ มาสิบอกให้ฉันได้รู้ เอ็ดเดโคจังมือถือ
ขอแค่ภาพเดียว ขอเก็บภาพนี้ไว้สักภาพเถอะนะคะ
เดโคจัง
ได้โปรดเถอะค่ะ แค่เพียงใบเดียว เพียงใบเดียวเท่านั้นเอง
เออเออ <laughs> ก็ช่วยไม่ได้นี่เนาะ
ท่านโมริสมะ Master Master Master
ขอโทษนะสำหรับที่ผ่านมาไม่เอาสิอย่าร้องไห้เลย
จงออกมาสัตว์ปีศาจจงชี้นำสถานที่หลับไหลของสิ่งที่ข้าต้องการ
แต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้และยายนิบุทานิได้รับเลือกขึ้นมาจริงๆเป็นประธานนักเรียนเหรอ
ประธานนักเรียนเหรอ
ชิจิมิยะ
เธอคือสัตว์ปีศาจเหรอยุตะหลบไป
เอ้ยอย่าดึงสิ
พี่ชายอาบน้ำได้แล้ว
ถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็ต้องวางเป้าหมายที่จะอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้ชายก็ต้องมีความทะเยอทะยานสิเพราะฉะนั้นแล้วผมอิชิกิมาโกโตะอยากจะปกครองทุกคนในจุดที่สูงที่สุดฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อิชิกิจะไปถึงไหนกันแน่เนี่ย
ต่อไปแล้วตื่นเต้นหรือเปล่าไม่ลืมบทพูดแน่นะ
สบายมากเลยค่ะต้นฉบับอยู่ในนี้แล้วค่ะเมื่อวานเนี้ยได้ถ่ายทอดข้อมูลที่ถูกต้องของท่านโมริสมะแบบคนธรรมดาและเพื่อปฏิวัติความรู้นั้นวันก่อนก็ได้ปรับปรุงใหม่แล้วจะได้เป็นต้นฉบับที่มีความแข็งแกร่งที่มีข้อความดีกว่าเดิม
เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ
ลำดับต่อไปคุณเดโคโมริซานาเอะนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งจะทำหน้าที่ปราศัยสนับสนุนคุณนิบุทานิชินกะ
ได้ค่ะไปก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ ฉันเดโคโมริซานาเอะจะมาปราศัยสนับสนุนนิโบทานิชินกะค่ะจากนี้ไปฉันจะมาถ่ายทอดข้อความที่มีความอบอุ่นของท่านโมริสมะซึ่งเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ วรรคที่หนึ่งย่อหน้าที่สามโครงสร้างของโลกนั้นก็คือความรักที่พระเจ้าสร้างในช่วง สี่ร้อย ปีนี้ฉันเองได้แต่เฝ้ามองความเป็นไปของหัวใจของมนุษย์สงครามความเกลียดชังการต่อสู้ทำไมคนเราถึงต้องทำแบบนั้นกันอยู่ร่ำไปด้วยล่ะคะ เอาล่ะทุกคนจิตวิญญาณอยู่ที่นั่นเสมอ และหอบเอาความรักมาค่ะ
พอได้แล้ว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 
รุ่นพี่
นิบุทานิ
อืม การโจมตีที่น่าเสียดาย วันนี้นิบุไม่มาเหรอ
เออเหมือนจะหยุดนะ
เกือบจะถูกหลอกไปแล้วนะคะเนี่ย
ง่ายอย่างนั้นเชียว
แน่นอนค่ะ มาบิโนเจียนนั้นหลอกไม่ได้ค่ะการที่ทรมานกับคำพูดในหนังสือแสดงว่าเป็นตัวปลอมอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
ถูกต้องแล้ว
เพราะฉะนั้น master ของเดโคโมริคือ master คนเดียวเท่านั้นค่ะ My master
ไม่เซเว่น
My
ดีใจด้วยนะ
นี่ดีแล้วเหรอ
My master
นิบุทานิ
อึมครึม
เอาคืนมา
โผล่มาแล้วเหรอคะตัวปลอม
เฮ้ยหนวกหูแสดงว่ามาบิโนเจนมันผิดทั้งหมดนั่นแหละเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ตัวปลอมอย่าเที่ยวมาทำปากเก่งใส่คนอื่นเลยค่ะ
ไม่รู้แหละเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
ไม่ยอมยกให้ตัวปลอมหรอกค่ะ
นี่ฉันบอกให้เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยเอามา
เดี๋ยวนี้นะบอกให้หยุด
แบบนี้ดูสงบสุขกว่าอีกนะว่าไหม
นี่สงบสุขเหรอ
บอกให้เอาคืนมา
โอ๊ย
芽吹いた闇夜が波乱へと運ぶ。ワクワクするね。七つの音英語より放たれてドキドキするね。祭りの楽園暗礁にひらめく。まだ続ける気なの。愛の摂理にかっこ瞬く。もうやめなさい。僕らは一つになり剣をかけて誇りは叫び散る。花火のようだ輝きは切なに果てた時計は正義のたてがみを走らせて勇者は月影に今日も思いなくゲームが僕らを追い詰めるためにあるならば、せめて朽ちるほどのバカでありたい。歴する魂で吠えた。 Punishment is war。